ชายคนนี้ใช้พลังสแตนได้หลังจากเขาถูกสังหารเท่านั้น แต่ในทางกลับกันพลังสแตนของเขาก็แข็งแกร่งอย่างน่าสะพรึงกลัว มันสามารถไล่ตามเครื่องบินจนทัน มันเกาะติดกับมือของโจรูดูผู้ทรงพลัง โจรูโน่เห็นเนื้องอกกัดกินแขนของเขาอย่างต่อเนื่อง เขาเรียก Go Experience มาตัดมือขวาทิ้ง แต่เขาไม่คาดคิดว่าแขนของ Go Experience ก็ถูกกัดกินด้วย Go Experience จึงต้องใช้มือซ้าย ซึ่งในตอนนั้นมือซ้ายก็เกือบถูกกัดกินเช่นกัน โชคดีที่มิสตาสังเกตเห็นทัน และยิงแขนของโจโรโน่ทิ้ง นี่คือสแตนที่พ่อเขาไม่เคยเห็นมาก่อน โจรูโน่ฉลาดมาก เขาเดาที่มาของศัตรูได้ทันที ทว่าคนอื่นไม่เชื่อว่าสแตนที่ตายแล้วจะทรงพลังขนาดนี้ มีเพียงมิสตาที่เชื่อเขา เพราะในตอนนั้นสแตนของเขาก็ถูกเนื้องอกเกาะติดด้วยเช่นกัน และเขาก็ล้มลงตรงนั้นเลย นารัญชารีบเรียกแอโรสมิธออกมาทันที แต่เนื้องอกกลับดักจับกระสุนเอาไว้ได้ แม้แอโรสมิธจะบินด้วยความเร็วสูง แต่มันก็ยังถูกเนื้องอกพันธนาการและกัดกินในทันที ในที่สุดบูจาราตี้ก็ตระหนักว่าสถานการณ์รุนแรงแล้ว เขาจึงรีบบอกให้ทริชไปซ่อนตัว แต่ทันทีที่ทริชเคลื่อนไหว เนื้องอกก็โจมตีเธอทันที โชคดีที่โจรูโน่ลงมือทุบกระจก แต่เนื้องอกกลับเล็งเป้าไปที่โจรูโน่แทน การกระทำนี้ยืนยันข้อสงสัยของโจรูโน่ เนื้องอกตอบสนองต่อเป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้รวดเร็วกว่าเสมอ เพื่อหลอกล่อเนื้องอก โจรูโน่จงใจเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เขาทุบหน้าต่างเครื่องบินโดยตรง วางแผนโยนมันออกนอกเครื่องบิน โจรูโน่ตัดสินใจตัดแขนของตัวเองออก บูจาราตี้พยายามจะหยุดเขา แต่มันก็สายเกินไปแล้ว แขนที่มีเนื้องอกปลิวออกไป ในตอนนี้โจรูโน่ได้สูญเสียแขนทั้งสองข้างไปแล้ว และสลบไปจากการเสียเลือดมากเกินไป แม้ว่าพวกเขาจะปลอดภัยในตอนนี้ โจรูโน่ก็สูญเสียมือ และไม่สามารถใช้พลังสแตนได้อีก เขากลายเป็นคนพิการโดยสมบูรณ์ สมาชิกทีมอีกสองคนก็บาดเจ็บสาหัสและหมดสติ สิ่งนี้ทำให้บูจาราตี้รู้สึกเสียใจอย่างมาก และเริ่มสงสัยว่าการตัดสินใจของเขาผิดพลาดหรือไม่ บูจาราตี้นำพวกเขาไปไว้ในห้องของเต่า จากนั้นก็ไปที่ห้องนักบิน ทริชถูกทิ้งไว้ลำพังในห้องผู้โดยสาร ยังคงหวาดกลัวขณะหอบหายใจ เธอสังเกตเห็นบางอย่างในเงาสะท้อนของมีด ตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ระดับความสูงกว่า เจ็ดพัน เมตร จะมีสิ่งมีชีวิตอยู่บนปีกเครื่องบินได้อย่างไร ทริชลุกขึ้นไปตรวจสอบ แต่ไม่พบสิ่งผิดปกติ และคิดว่าเธอแค่คิดไปเอง ทว่าเนื้องอกที่ถูกโยนออกไปก่อนหน้านี้ กลับตามมาทันอีกครั้ง ทริชรู้สึกตกใจ แต่เธอจำสิ่งที่โจรูโน่พูดได้ว่าเนื้องอกโจมตีเฉพาะสิ่งที่เคลื่อนที่เร็วเท่านั้น เธอรีบชะลอการเคลื่อนไหว และแน่นอนว่าเนื้องอกไม่สามารถหาเป้าหมายโจมตีได้ แต่ทันใดนั้นมันก็หันหนีไป ทริชมองดูและพบว่ามันคือเข็มกลัดที่โจรูโน่ทำตกไว้ และเข็มกลัดนั้นกำลังงอกเป็นมือขึ้นมา ใช่แล้ว นี่คือแผนสำรองที่โจรูโน่ทิ้งไว้ให้ตัวเอง ตราบใดที่เข็มกลัดนี้ยังปลอดภัย อาการบาดเจ็บของทุกคนก็สามารถรักษาได้ แต่ตอนนี้ทริชที่อ่อนแอจะทำอะไรได้บ้าง